สวัสดีนักกู้พันธุ์ใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรีวิวนะครับ เอกสารนะครับของสัญญานะครับ PayNext Extra นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็ได้รับการอนุมัตินะครับจากตัว PayNext นะครับ เมื่อวานนี้เองนะครับ ก็คือวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ โดยเขาได้แนบสิ่งที่ติดมาด้วยเกี่ยวกับตารางนะครับ แสดงภาระสินเชื่อนะครับ แล้วก็เงื่อนไข PayNext Extra นะครับ แล้วก็ตัว Sales Sheet นะครับ ก่อนจะใช้บริการสินเชื่อเขาเราก็มาอ่าน Sales Sheet หรือว่าเอกสารข้อมูลผลิตภัณฑ์กันก่อน แล้วก็เราควรจะรู้เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย ค่าปรับ แล้วก็ค่าบริการอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็รายละเอียดการกู้นะครับ เราก็จะได้วงเงินมานะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมได้มานะครับ ก็ไม่ได้แนบสลิปเงินเดือนแค่โชว์ statement ว่าเรามีรายได้นะครับ เขาก็จะพิจารณาให้วงเงินเราตามรายได้ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ โดยผู้ขอรับกู้ก็คือเรานะครับ สามารถกู้เงินนะครับ ได้ผ่านทางช่องทางทั้งหมด สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือการผ่อนสินค้าและบริการนะครับ ด้วยบาร์โค้ดนะครับ ผ่านทาง True Money Application นะครับ หรือไม่ก็รับการโอนเงินนะครับ ผ่าน True Money Wallet นะครับ หรือเบิกเงินสดวิธีที่บริษัทระบุมานะครับ ทีนี้นะครับในสัญญานะครับ เงื่อนไขไขการชำระสินเชื่อนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ยอดตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เรามีสิทธิ์เลือกผ่อนชำระได้สูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือนนะครับ ก็คือถ้ายอดไม่ถึง สามร้อย นะครับ จะผ่อนไม่ได้นั่นเองนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ท่านไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถผ่อนชำระหนี้ภายหลังเท่ากับระยะเวลา ห้า เดือนอัตโนมัติ ก็คืออย่างน้อยก็ต้องผ่อนเขา ห้า เดือน เงื่อนไขจะประมาณนี้นะครับ ระยะการผ่อนยื่นอยู่กับข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ดังนั้น ถ้าท่านกดใช้ไม่ถึง สามร้อย นะครับ มันก็จะปลอดดอกเบี้ยจนกว่าจะถึงรอบบิลเนาะ แต่พอเลยรอบบิลไปเนี่ย มันจะคิดดอกเบี้ย ห้า เดือนนะครับ ทีนี้จำนวนผ่อนชำระเนี่ยจะพิจารณาจากเงินเบิกใช้ก็คือมากกว่าหรือน้อยกว่า สามร้อย นะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ ก็ตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปก็ได้ ห้า เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน สิบสอง เดือน สามร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็ไปดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วเงื่อนไขการส่งการขายหรือโปรโมชั่น โดยที่รอบบิลผมจะตัดวันที่ สิบห้า นะครับ ของทุกเดือนนะครับ ก็เช่นผมรูดวันที่หนึ่งของเดือนนี้นะครับ อ่ะ รูดเป็นวันที่สองแล้วกันจะได้ไม่คาบเกี่ยว เขาก็จะตัดรอบบิลนะครับ วันที่ สิบห้า แล้วก็ต้องจ่ายภายในวันที่หนึ่งของเดือนหน้านะครับ อันนี้จะเป็นการจ่ายแบบปลอดดอกเบี้ย แต่ถ้าวันที่สองปุ๊บ เราก็โดนดอกเบี้ยทันทีนะครับ ห้างวด ห้าเดือนนะครับ ตามที่เขาเขียนนะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่วง ทีนี้วิธีการคืนเงินก็คืนผ่าน true moeny wallet นะครับ หรือว่า คิว อาร์ Code อื่นๆตามที่บริษัทกำหนด ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยก็คือร้อยละยี่สิบห้าต่อปีนะครับ ก็เป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยอยู่ระหว่างบัตรเครดิตนะครับ บัตรกดเงินสดนะครับ ก็คือแพงกว่าบัตรเครดิต แพงกว่าบัตรกดเงินสด แต่ถูกกว่าพวกสินเชื่อพวกนาโนไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยคิดเป็นรายวันนะครับ ทีนี้ถ้าผิดรับชำระเนี่ยจะเพิ่มร้อยละสามนะครับ โดยรวมแล้วจะต้องไม่เกินร้อยยี่สิบห้าต่อปีนะครับ ค่าติดตามหนี้นะครับ ก็คิดหนึ่งร้อยบาท ถ้าเขามาโทรทวงเราก็คิดหนึ่งร้อยบาทต่อรอบบัญชีนะครับ ก็นี่ก็คือเงื่อนไขนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีตารางการคำนวณดอกเบี้ยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ไปศึกษามาให้ดีนะครับ ว่าดอกเบี้ยคำนวณยังไงนะครับ โดยหลักเนี่ย ถ้าเราดูด้านบนนะครับ เรากู้สินค้าเพื่อซื้อสินค้าเนี่ยหมื่นหนึ่งนะครับ เราเบิกวิธี เอ ก็คือเบิกใช้เงินเป็นเงินสดนะครับ เราผ่อนห้างวด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือครึ่งปีนะครับ แล้วก็โดนดอกเบี้ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็สามารถสนับสนุนโดยการโอนเงินสนับสนุนได้เลขเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ให้ด้วย สวัสดีครับ